ที่อำเภอฮั่วหลินกัวเล่อ เขตมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีน โครงการสำรองพลังงานที่มีแบตเตอรี่ ทั้งแบตเตอรี่ไหลรีดอกซ์เหล็ก โครเมียม แบตเตอรี่มู่เล่ แบตเตอรี่ลิเธียม ได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการ นับเป็นพลังขับเคลื่อนใหม่ให้กับการสำรองพลังงานไฟฟ้าสะอาดของท้องถิ่น ระบบสำรองพลังงานนั้นเทียบเป็นสระสำรองพลังงานไฟฟ้า ในช่วงเวลาที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ ก็สำรองพลังงานไฟฟ้าที่เหลือไว้ เมื่อมาถึงช่วงขาดแคลนน้ำ ก็จะเปิดออกมาใช้ การสำรองพลังงานด้วยรี่มู่เล่นั้น คือการชาร์จไฟฟ้า หรือปล่อยไฟฟ้าด้วยการหมุนในความเร็วสูงของกังหันและเครื่องยนต์ การสำรองไฟฟ้าด้วยลิเธียมนั้น มีวิธีเดียวเช่นกับแบตเตอรี่ของเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ แต่เพียงมีขนาดและความจุที่สูงกว่า แบตเตอรี่ไหลรีดอกซ์เหล็กโครเมียม คืออุปกรณ์สำรองรุ่นใหม่ สำรองและปล่อยพลังงานไฟฟ้าด้วยปฏิกิริยารีดอกซ์ของเหล็กไอออน และโครเมียมไอออน